ห้า เทคนิคง่ายๆ ลดความเครียดในชีวิตประจำวัน หนึ่ง รู้เท่าทันเวลาที่เราเครียดก่อน โดยอาจจะสังเกตจากทางร่างกาย เช่น คิ้วขมวด ตึงขมับ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เกร็งกล้ามเนื้อ ใจเต้นแรงขึ้น จากทางอารมณ์ เช่น เครียด หงุดหงิด กังวล หรือทางความคิด เช่น คิดวนหรือว่าคิดลบนะคะ สอง ฝึกผ่อนคลายด้วยการหายใจ เทคนิคง่ายๆก็คือ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ เวลาหายใจเข้าก็ให้รู้สึกว่าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบ ทำแบบนี้สัก สามถึงห้า นาทีทุกครั้งที่นึกขึ้นได้นะคะ สาม ออกกำลังกายเป็นประจำ มีวิจัยชัดเจนว่าผู้ที่ออกกำลังกายเป็นประจำ โดยเฉพาะการออกกำลังกายแบบแอโรบิก เช่น เต้น วิ่ง ว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน อย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ จะช่วยลดภาวะเครียด ซึมเศร้า วิตกกังวลได้ค่ะ สี่ ทำงานอดิเรก จะช่วยให้เราโฟกัสกับสิ่งที่ชอบ แทนการจมอยู่กับความเครียดได้ค่ะ ห้า ลดการนอนดึก พักผ่อนให้เพียงพอ หากยิ่งนอนน้อยหรือพักผ่อนไม่พอจะทำให้ยิ่งเครียดสะสมนะคะ ทุกคนลองนำไปทำกันดูนะคะ เป็นยังไงมาเล่าให้หมอฟังด้วยนะคะ